อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ กับเจ้ามาร์คไฟเราเหมือนเดิมนะครับมาร์คไฟซูเปอร์ของเรา เอาวันนี้ย้ายมาอีกแปลงนึงครับแปลงนี้ สามไร่ สัดส่วนแปลงนี้เป็นแปลง เป็นแปลงดินทรายร่วน หนึ่งต่อสองครับนี่บ่อเล็กนะครับบ่อนี้ความลึกอยู่ที่ อ่าเมตร ครับ ชั้นแรกเราจะลอกชั้นเมตรห้าสิบแล้วครับนี่ครับ อันนี้ ตอนนี้โชเฟอร์เป็นโชเฟอร์จานถาครับ ครับจานถา ครับ ลอกใจกลางจานถาลอกใจกลางก่อน แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ บ่อที่แล้วเป็นของจานน้อยครับเป็นดินดินเหนียว ช่วงนี้เราน่าจะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเจ้ามาไฟเรา โอ้นพตมาวาดรูปไว้ให้เรียบร้อย โรยปูนขาว อันนี้อ่าเนี่ยโยนโยนเข้ามุมก่อน อ่าก็มีเทคนิคใครเทคนิคมันครับ มีอยู่ที่ขุดโคกหนองนาโมเดลพื้นที่สามไร่อยู่ที่ตำบลเขาพระนอนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ทำมา เริ่มเริ่มขุดเมตรห้าสิบนะครับก็คือเราต้อง เอาดินเข้ามุมนี้ให้มันเต็มก่อนเพราะมุมพื้นที่จำกัดครับฝั่งนี้ก็คือเขาให้แค่เท่านี้อ่าเราก็ต้องให้เทมุมนี้ให้มันรับกับอ่าคูสระเดิมให้มันใกล้เคียงเราก็จะมีที่ทิ้งดินเยอะขึ้น ประมาณนั้นโดยคร่าวๆนี่ขุดไปก็น่าจะเจอลูกรังแล้วมั้ง เราไปดูดินกันนะครับ <coughs> ว่าดินชั้นแรกมันจะเป็นไรแต่แต่แถวนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นลูกรัง ครับโรยปูนขาวเรียบร้อย อันนี้บ่อเล็ก ลูกรังแน่นอนครับ นี่ลูกรังแน่นอนครับ โอ้ลูกรังสวยด้วย โอ้ ลูกรังสวยด้วยครับ ดูครับลูกรังแน่นอน ลูกรังแน่นอนเลยครับ อ่าฟังเสียงโอ้ โอ้ ลูกรังลูกรังเลยครับ อย่างสวยเลยลูกรัง โอ้เสียงลูกรัง บ่อนี้ลูกรังแน่นอนภาวนาอย่างเดียวครับ อย่าให้เจอด่าน ไม่พ้นลูกรังไปก็เป็นดินเหนียว <coughs> นี่ขุดยังไม่ถึง เมตรห้าสิบเลยครับ เป็นลูกรังแล้ว โอ้โหดูลูกรัง พื้นที่สามไร่ ก็ทำงานอย่างเงี้ยทำงานทั้งวัน สภาพรถประมาณนี้ทำงานได้ทั้งวันไม่ร้อนไม่โหลด โอเคครับผ่านคันนี้ครับบอกเลย <laughs> เก่งมาก มันมีความคล่องตัวนะครับเจ้าบักไฟ ถึงจะขุดขุดหนักๆไม่เก่งแต่เขามีความคล่องตัวบางทีเจอบ่อทรายเงี้ยเหมือนบ่อเมื่อกี้น้ำมันหมดไป นิดเดียวเองครับแต่คืองานก็ได้เหมือนกัน แต่จะเพิ่มเวลาเข้าไปเล็กน้อยก็คือตามอายุมันนะครับ แต่ถือว่าเก่งนะครับเจ้ามาร์คไฟเลยอันนี้คันนี้ระบบไฟฟ้าเต็ม มันก็อยู่ที่ฝีมือด้วยคนขับ เนี่ยไม่ร้อนนะครับใส่ฝากระโปรงแต่จริงๆคือผมผมไม่อยากให้ใส่ฝากระโปรงคืออะไรคือถ้ามันระบายความร้อน ถึงเราใส่ความร้อนมันก็ไม่ไม่ขึ้นเยอะนะครับถึงขึ้น ก็อีกประมาณสามขีดอีกสามขีดนะคือความร้อนจะขึ้นเต็ม แต่ถ้าเราเปิดขึ้นความร้อนมันจะอยู่แค่สี่ สาม สี่ คือเราก็ไม่อยากให้มันร้อนนะครับ เพราะว่ารถมันก็อายุประมาณนี้แล้วแต่ถ้าปิดฝากระโปรงก็ไม่มีปัญหาก็ทำงานได้ทั้งวันแต่ความร้อนไม่ขึ้นแต่คือ ถ้ามันเย็นมันก็จะดีกว่า ถ้าถ้าเปรียบเทียบสำหรับผมนะ อันนี้คือปิดฝากระโปรงใช่สวย แต่คือผมว่าความร้อนมันจะขึ้นสูงเกินไป มันอีกสามขีดจำเกียร์ครับ ถ้าพูดบ้านเรา แต่ถ้าเปิดไว้เนี่ยคือสี่ขีด เต็มที่ ทำงานได้ทั้งวัน ตักใส่สิบล้อดินเหนียวๆดินดานที่บ่อสามสิบไร่ ก็เจ้านี้แหละครับ เจ้ามาไฟคันนี้นะครับ ตักวันละร้อยกว่าเที่ยว หกล้อไม่รวมนะครับ คอยปากบ่อสบาย อ่า อันนี้ อันนี้ก็จะเข้ามุมฝั่งขวา <coughs> อ๋อ ก็การหาทำงานครับ ก็คือแล้วแต่มุมมองของคน หาเหลี่ยมหามุมเอา เอาที่ตัวเองถนัด เทคนิคใครเทคนิคมันครับ ระดับ สองคนนี้แล้ว คือเราไม่ต้องสั่งอะไรมากครับ คือเขามองเห็นแบบเขาทำงานได้ ก็เราก็จบ นี่กินร้อยละสิบนะครับ ผมไม่มีปัญหาเลย คือผมได้ลูกน้องก็ต้องได้ด้วย ผมไม่ซีเรียสนะครับ ทุกคนอยากได้เงินหมด เขาทำงานเขาก็อยากได้เงิน ช่วงนี้เออผมก็เลยคุยเลย ผมจ่ายร้อยละสิบครับ คุณทำเร็วคุณก็ได้เยอะ ลูกน้องอยู่ได้เถ้าแก่ก็อยู่ได้ครับ อันนี้เป็นปีกของผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อก่อนเลย แปลงนี้สาม สามไร่ อืม เจ้ามาไฟไปเลย ผมก็งงบางที นี่คือเรื่องเล่านะ เล่าให้ฟัง เจอในเฟซบุ๊ก เขาก็ทำไมว่าทำไม่เหลือ ทำนู่นขาดทุน อ่า แต่ก็ ก็มีคนทำได้ คนทำไม่ได้ เป็นเรื่องปกติ คุณรับได้ยังไงคิวเท่านี้ คิวเท่านี้ ทำงานไทยบ้านดีกว่า ใช่ครับ ถ้าแถวนั้นคุณอาจเครื่องจักรไม่เยอะ แมคโครอาจจะน้อย แต่แถวบ้านผมเนี่ย โอ้ สิบบาท เก้าบาท เขาก็ทำกันแล้วครับ งานก็ไม่ใช่ว่าเราสเปค คืองาน ถ้าคนเคยทำงานหลวงอยู่แล้ว คือมันมีสเปคหมด แล้วมันเป็นงานขุดราคาคิวเท่านี้ ผมว่ามันโอเคอยู่นะครับ ไม่ ไม่ถือว่าแย่ ถ้าจากที่ประสบการณ์ที่เคยทำมา คือผมทำงานหลวงประจำ แต่เราก็ต้องดูหน้างานด้วย ไม่ใช่ว่า หน้างานมีแต่ป่าอย่างเงี้ย คือทำไม่ได้ ถ้าแบบเออโล่งๆ เหมือนแปลงเนี้ย มันโล่งๆ ที่สองแปลงสามแปลงที่ผ่านมา เราทำได้ครับ ผมเคยทำแปลงละ ห้าหมื่นห้าพัน ผมก็ยังเคยทำนะครับ สามไร่ ลูกน้องก็ใช้น้ำมันหมดอยู่ สองหมื่น กว่าบาท ใช้เวลา ห้า วัน มันก็ปกติ อ่า ถ้าเราได้เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าเป็นกำไรเรา แต่ชาวโซเชียลผมก็งงนะขาดทุนหมดน้ำมันเท่านั้นเท่านี้ อ๋อก็แสดงว่าคุณไม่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 ถนัดงานหลวง งานหลวงคือทุกอย่างมันมีเปอร์เซ็นต์หมดครับพูดตรงๆเลย นะทุกอย่างมีเปอร์เซ็นต์หมด โอ้โฮ เสียลูกรังโอ้โฮ งานไทบ้านใช่ครับได้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยผมเหมาไว้แปลงหนึ่งมีสามไร่ ขุดลึกหกเมตร โอ้โฮ <coughs> อ๋อ โอ้โฮลูกรัง อ่าลูกรัง ลูกรังครับเกิดชนลูกรังครับ โอ้โฮไม่มีควันเลยนะครับหม้อไฟไม่มีควันเลย ไม่มีควันเลยโอเคเดี๋ยวขอผมขอเวลาไปคุยกับเจ้าของงานแป๊บหนึ่งนะครับ